สถานที่ให้เป็นบรรยากาศคริสต์มาสได้ง่ายๆ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ นุชชี่ The Party Setter มาแนะนำ prop คริสต์มาสพร้อมใช้ ไม่ว่าจะเป็นวางที่แคชเชียร์ วางบนโต๊ะอาหาร วางด้านหน้าทางเข้า หรือแม้กระทั่งบนเวที มุมถ่ายภาพ ห้องประชุม โต๊ะทำงาน โต๊ะรับแขก ที่บ้าน โต๊ะทานข้าว ไม่ต้องจัดเต็มทั้งสถานที่ แค่มีจุดเล็กๆหลายๆจุดก็เอาอยู่ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ติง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  prop เช่ากับนุชชี่วันนี้นุชชี่ขอแนะนำ prop คริสต์มาสค่ะ เป็น prop ที่เอาไปวางไว้หน้าทางเข้า เรามีด้วยกัน 2 อันทดานุชชี่250 อันนี้ 120 ก็ไปตั้งเสร็จเลย ง่ายมาก เช่าไปตั้ง ตั้งเสร็จคริสต์มาสจ้า ขอนำเสนอ Nutcracker ค่ะสองตัวหน้าตาไม่เหมือนกัน คนนี้ผู้พัน A คนนี้ผู้พัน C ไม่รู้ทำไมตั้งไปอย่างนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นช่วยเขาเอาเจ้า A ถึง C ไปเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการเยอะกว่านี้ สามารถจะสั่งได้ค่ะสั่งตอนนี้เลยก็ได้นะคะ จะได้ทำทันพอดีปีใหม่ ต้นคริสต์มาสค่ะ ต้นนี้เป็นต้นแบบคลาสสิกนะคะ แบบสีเขียวสีแดงธรรมดา ต้นคริสต์มาสสีแดงเขียวของเราก็ไม่ได้เหมือนคนอื่น เพราะเรามี prop มหาศาลที่สามารถจะเล่าเรื่องราวของต้นคริสต์มาสให้เป็นคริสต์มาส candy คริสต์มาส red velvet คริสต์มาสหิมะเต็มเลย คริสต์มาสสีทอง คริสต์มาสสีเงิน คริสต์มาสสีน้ำเงิน คริสต์มาสสีอะไรก็ได้ colorful ก็ได้ต่อเข้ามานะคะ อยากทำให้ค่ะ แจกันอันใหญ่ค่ะ ถ้าเทียบกับตัวนุชี่ก็น่าจะมีขนาดประมาณ 80ถึง1เมตรเลยนะคะ สามารถจะเอาไปตั้งเป็น centerpiece เป็นแจกันไม้นะคะ นี่เลยค่ะ pine cone เราก็ไม่ทิ้งความ luxury ค่ะ เราก็จะเพิ่มสีทองเข้าไปเพื่อให้เกิดบรรยากาศหรูหราขึ้นมาค่ะ ชุดเล็กๆ เป็นแจกันโคมไฟ สามารถจะเอาไปวางตรง corner ต่างๆ ที่รู้สึกว่ามันมืดแต่ต้องการให้เกิดความ festive นี่เลยค่ะ ตัว element คริสต์มาสที่สามารถจะทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศของเทศกาลได้เลยค่ะ
Wow.
อย่างอันนี้นะคะ แจกันอีกอันขนาดกำลังพอดีค่ะ เอาไปตั้งหรือเอาไปให้ในบรรยากาศคริสต์มาสก็ได้ค่ะ แจกันทองที่นุชชี่ภูมิใจนำเสนอค่ะ แจกันทองแบบคริสต์มาสนะคะ มีความสูงประมาณเมตร20 อันเนี้ยเหมือนจะเป็นแจกันเล็กๆ แต่พอไปตั้งนี่ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างใหญ่เลยค่ะสามารถจะนำไปตั้งแถวแถว
Wow.
centerpiece กลางห้อง หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ reception ซึ่งเป็นจุดหลักของพื้นที่ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ Proudly Present สำหรับแจกันสีทองชุดทองอีกแล้ว นี่แคชเชียร์ก็ได้ โต๊ะทำงานก็ได้ โต๊ะประชุมก็ได้ หรือจะเป็นมุมเล็กๆสำหรับโต๊ะรับแขกที่บริษัทก็ได้ค่ะ สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายที่เลยค่ะ ไม่เหมือนคริสต์มาสปกติค่ะ คน display ไม่คิดถึงกันเลยค่ะ สูงมาก นี่เลยค่ะ เจ้าแจกันจิ๋วเป็นแจกันสีทองนะคะ ที่เต็มไปด้วย element คริสต์มาสขนาด 40 เซนค่ะ เอาไปตั้งบนเคาน์เตอร์แคชเชียร์เอาไปตั้งบนโต๊ะประชุมได้ค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศให้รู้สึก festive ขออนุญาตแทรกตัวมาตรงนี้ค่ะ เราสามารถจะจัดเป็น centerpiece ตรงกลางแล้วมีอาหารอยู่ข้างในก็ได้ ก็เป็นลักษณะของการ display แบบโถแก้วค่ะจะเอ๋มาตรงนี้ค่ะ เป็นต้นคริสต์มาสที่สามารถจะเอาไปวางไว้ตรงด้านทางเข้าของบ้านได้เลยค่ะ แจกันคริสต์มาสขนาดสูงนะคะ มีพันไม้มีลูกกลมๆที่ให้บรรยากาศว่าเนี่ยเป็นการ decorate แบบคริสต์มาสแล้วนะคะ นี่เลยตัวนี้น่ารักมาก มีเจ้ากวางน้อยด้วยเป็นลักษณะของธีมหิมะ แล้วก็มีเกล็ดดาวค่ะ มีสีเงินเป็นหลักพร้อมกับสีน้ำเงิน เพื่อสร้างบรรยากาศให้รู้สึกเหมือนอยู่ในค่ำคืนของคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มีของขวัญเยอะแยะรออยู่นะคะ